For Infin อะ Hi ทุกคน คลิปนี้เราจะลองทำคลิป ASMR แบบเพิ่งได้ไมค์ตัวใหม่มา นี่อวดหน่อยไมค์ตัวใหม่ ได้มาสองตัวไม่รู้ว่า มันจะทำ ASMR ได้ไหม แต่ว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบฟัง ASMR มากๆ ก็เลยแบบ อยากลองทำเพราะว่าเป็นคนชอบกินตอนดึก และตอนเนี้ยคือรูมเมทหลับไปแล้ว ก็คือหลับสนิททุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าจะรบกวนเมทไหมเพราะว่าเมทหลับสนิท ก็วันนี้เราจะมากินไก่ว้าวไม้ละห้าบาทห้าบาทเท่านั้นทุกคน เป็นของแบบของดีที่แบบเด็กมอทอหลายๆคนต้องเคยกิน และอาจจะทุกคนเคยกินไก่ว้าว ซึ่งรอคิวต่ำๆประมาณครึ่งชั่วโมง เริ่มเลยแบบไม่รีรอจะกินแล้ว วันนี้ซื้อมาสิบไม้แต่ว่าเพอกินไปแล้วประมาณสามไม้เหลือเจ็ดไม้ข้าวเหนียวก็ละห้าบาท ราคาดีมาก ใครชอบหิวตอนดึกนะ แนะนำให้ลองไปกิน ร้านอยู่ตรงประตูเชียงรากหนึ่ง เริ่มขายประมาณตีสาม จะบอกว่าถ้าใครไปกินนะ ต้องต่อคิวนะทุกคนเพราะว่า คิวเขาอะจะเริ่มต่อตั้งแต่ประมาณแบบตีสองกว่าๆคิวจะเริ่มเยอะแล้ว แต่ถ้าไปประมาณตีสี่อย่างตอนเนี้ยคือเวลาตีสี่แล้ว เราไปประมาณตีสามกว่าๆเกือบตีสี่คนน้อยช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบเทศกาล คนกลับบ้านคนต่อคิวก็ค่อนข้างน้อยเนาะวันนี้เราก็เลยได้มาแต่ปกติก็ ขี้เกียจไปต่อก็ฝากเขาหิ้วเสียค่าหิ้ว สิบบาทยี่สิบบาท เอาจริงๆไม่กล้าเคี้ยวดัง กลัวเมเติน ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม ฮัลโหลฮัลโหล ASMR ASMR หิวน้ำมากแป๊บนึง นี่ น้องฮาร์ดบัส ไม่สิรุ่นเดียวกัน ปกติ ASMR เขาต้องพูดอะไรกันบ้างนะ อันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ฝากให้อภัยด้วยนะทุกคน แล้วพรุ่งนี้วันศุกร์เราไม่เรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งคือจะตื่นไปเรียนไหมตอนนี้กินไปหกไม้แล้ว ก็คือเริ่มอิ่มแล้วทุกคน เอาจริงๆคือแน่นท้องอยู่นะ หรืออาจจะเพราะอิ่มข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาสามห่อ ไก่ทอดสิบไม้ เป็นเงินหกสิบห้าบาท แต่จริงๆแล้ว ไก่ว้าวอะร้านเขามีไก่ย่างด้วยนะ บอกเลยคือแบบ สูตรเด็ดจริงๆทุกคนเราชอบมากแต่อย่าถามนะว่าทำไมชื่อไก่ว้าว เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นเขาเรียกกันว่าไก่ว้าว ก็เลยเรียกตาม แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะว่ามันว้าวตรงที่ต้องต่อคิวประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะได้กิน คนเยอะมาก For Infin อะคือเมธหลับสนิทมาก เอาจริงคลิปนี้อาจจะไม่ตัดแบบอันคัดนะทุกคน อาจจะถ่ายเสร็จแล้วลงเลย ขี้เกียจแหละ แต่ว่าอยากทำนะ เป็นคนชอบฟัง ASMR มาก เดี๋ยวจะแปะช่องที่เราชอบฟังนะ ปังมิว ASMR เราชอบมาก หนึ่ง เจ้าของช่องหน้าตาดี สอง เราชอบแบบ วิธีการแบบทำของเขาอะทั้งแบบมีการไปถ่าย outdoor แล้วก็อาจจะแบบ มีการแบบ สมมติเหตุการณ์สมมติอาชีพขึ้นมาเรารู้สึกว่า spark กับเรามากเราชอบจริงๆหลักๆคือเราชอบเสียงเขาเสียงเขาแบบเป็นผู้ชายเสียงละมุนมาก เราฟังทุกคืนก่อนนอนเลย บางทีเมธก็งงนะว่าเราเปิดอะไร คลิปนี้จะมีคนดูไหมเนี่ย สรุปแล้วเราต้องมองตรงนี้ หรือว่ามองตรงนี้ อันเนี้ยคือกล้อง แต่อันเนี้ยคือหน้าจอ คือมองอะไรดี งงมาก ล้างมือแล้วนะ ไม่ต้องดราม่า ข้าวเหนียวเหลือทั้งห่อหนึ่งเต็มๆยังไม่ได้กิน แต่ไก่เหลือแค่สองไม้ น้อยอ่ะไม่น่าซื้อมาเยอะเลย จะได้ตังค์อ่ะตอนแรกเราก็เอาแค่สองห่อนะแต่แบบ คือคิดว่าจะมาถ่ายคลิปไงก็เลยแบบอาจจะกินเยอะ ทีนี้เราไม่ อิ่มแล้วเนี่ยเอาจริง เคยมีใครกินอิ่มแล้วตายปะ ตอนนั้นจะตายแล้วแน่นท้องก่อน คือฟังนะ ต้องรีบนอนก่อนตีห้าเพราะว่า ถ้าเราตื่นไปเรียนแปดโมงอย่างน้อยก็นอนสามชั่วโมงใช่ปะ แต่ถ้าตีห้ายังไม่นอนก็อาจจะไม่ตื่น แล้วอิ่มขนาดเนี้ยจะนอนหลับได้ไง กดไหลย้อนแน่ สปอนเซอร์ เดี๋ยวเมย์ตื่น ไม้สุดท้ายแล้วทุกคน โอ้ my god เอาจริงๆเรากินเร็วมากประมาณสิบนาทีก็กินหมดแล้ว จะหลับอ่ะทรมานมาก ยังไง โอเคทุกคน <coughs> อันนี้ก็เป็นคลิป ASMR คลิปแรกของเรา แบบเราอยากลองไมค์ว่าไมค์ตัวเนี้ยที่เราได้มาทำ ASMR ได้ไหม ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ละเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเราไว้ล่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย